ท่านนายกมาตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็มีการถามเลยนะฮะว่าตกลงโผครม.ว่าอย่างไรท่านก็บอกว่านิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่การตรวจสอบประวัติซึ่งปกติใช้เวลาไม่กี่วันแต่ตอนนี้เขาบอก
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็คาดว่าอีกไม่นานแล้วครับก็คงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำขึ้นทูลเกล้านะครับสำหรับครม.นะฮะและท่านก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของท่านเสรีพิศุทธ์ที่ออกมาแฉใช้คำนี้แฉถึงท่านทักษิณนะครับท่านบอกว่าไม่ได้สนใจอะไรนะแล้วแต่ท่านเลยเพราะว่าตอนนี้อยากจะโฟกัสเรื่องสำคัญนะเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะฮะอันนี้เป็นหลักก่อนนะครับปัญหาบ้านเมืองเป็นหลักครับ คุณแพทองธารชินวัตรนะฮะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์กรณีพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะฮะที่บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยท่านบอกว่ารัฐบาลที่ดีที่จะช่วยเหลือประชาชนได้เสถียรภาพเป็นเรื่องสำคัญนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีเสถียรภาพจะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไร เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ได้เชิญพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วม การแก้กฎหมายต่างๆต้องมีเสียงมากพอไม่เช่นนั้นครับการแก้กฎหมายช่วยเหลือประชาชนอาจจะสะดุดได้ ซึ่งการที่เราร่วมรัฐบาลกันไม่ได้แปลว่าพรรคเพื่อไทยยอมรับกับการกระทำของผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ในอดีต แต่เพราะวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากและเราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับอ้าวฟังเสียงหน่อยฮะ
อย่างคนเสื้อแดงเองนะคะเขาก็มองเอามา ไม่ค่อยเห็นด้วยใช่ค่ะ
คนเสื้อแดง
คนเสื้อแดงเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่จะเพื่อไทยไปร่วมงานกับรัฐบาลกับประชาธิปัตย์เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมา
อย่างที่บอกเลยค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ เพื่อไทยมีเป้าหมาย อย่างชัดเจนว่าจะต้องแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ ที่อิงสัญญาไว้ว่าอิงจะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อิงมาอยู่ตรงนี้แล้ว อิงต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนทุกคน อิงเข้าใจความรู้สึกของเสื้อแดงดี เสื้อแดงจะพูดไม่ได้เลยว่าอิงไม่เข้าใจ นะคะ อิงเข้าใจ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้เนี่ยเราพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปข้างหน้า นะคะ พร้อมหรือยังที่จะเห็นประเทศชาติที่ดีขึ้น เตรียมประเทศให้กับลูกหลาน วันนี้เราต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เราต้องพร้อม
อืม
อืม
นี่น่าจะเป็นการลงพื้นที่
ครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกนะ
ครั้งแรกน่าจะเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรก แล้วก็เป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
อือฮึ
หลายคนบอก เอ๊ะ นี่การพูดการตอบคำถามอะไรต่างๆดูฉะฉาน
อือฮึ
ดูมั่นใจ
อือฮึ
อ่า นี่คือแบบใกล้ชิดพี่น้องประชาชนเลยนะ แล้วก็นักของนักข่าวก็ไปนะคะ เนี่ยตอบคำถามแบบนี้บอกเธอเนี่ยเข้าใจหัวอกคนเสื้อแดงดีบอกแบบนี้
อืม อือฮึ อืม
อืม
ก็อย่างที่บอกแล้วฮะคุณผู้ชมครับประเทศชาติ เราจะต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมั่นคงไม่ว่ารัฐบาลชุดนั้นจะเป็นรัฐบาลของใครอะไรนี่พูดรวมๆนะกลางๆนะไม่งั้นประเทศมันก็เดินต่อไปไม่ได้ถ้าประเทศเดินต่อไปไม่ได้ปากท้องของประชาชนนี่แหละครับที่ช่อง
ค่ะ
เจ็ด เอช ดี นะฮะยืนเคียงข้างมาตลอดถูกต้องไหมฮะการเป็นอยู่ของประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับเอาละตอนนี้ท่านก็เดินหน้าและเดี๋ยวรอขั้นตอนทางกระบวนการให้เสร็จสิ้นและเป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
แถลงนโยบายเป็นทางการ
อืม
เดินหน้า ทำงานเพื่อประเทศชาติเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าสิ่งที่ทำจะออกมาเป็นอย่างไรส่วนอีกกรณีหนึ่งครับคุณผู้ชมพูดถึงพรรคพลังประชารัฐนะฮะที่เขาบอกเอ๊ะมีการเตรียมยื่นฟ้องนายกนะฮะ
เออ
อืม
ใช่หรือไม่
อืม
ท่านก็บอกว่าคงไปห้ามเขาไม่ได้นะถ้าจะฟ้องจริงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ให้เป็นปัญหาของเขาเนี่ยฮะ ลุงป้อมครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกต้องไหมฮะ เขาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐมีปัญหาอะไรคุณก็ไปจัดการเอาเองตนไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจซึ่งเรามีเหตุผลหลายอย่างที่ไม่สามารถร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐได้เมื่อถามว่าได้คุยกับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกเนี่ยในฐานะคุณพ่อบ้างหรือไม่กรณีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสบอกว่าไปเยี่ยมคุณทักษิณเนี่ยถึงสองครั้งเลยนะ คุณแพทองธารตอบไงรู้ไหมครับ
ค่ะ
อยากให้โฟกัสที่เรื่องสำคัญค่ะ ส่วนกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์น้อยใจที่ไม่ได้ตำแหน่งจึงออกมาแฉว่าคุณทักษิณครอบงำพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้น
อืม
ตอบว่ายังไงฟังกันครับ
บอกว่าคุณทักษิณครอบงำโดยการเรียกรัฐมนตรีพรรคร่วมเข้าไปที่บ้านจันทร์นะคะ
เอ่อ อาจจะเป็นดิฉันหรือเปล่าที่จะครอบงำคุณพ่อแทน <laughs> เราเล่นเราเล่นอันนี้นะคะ พูดจริงว่ามัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะคุณพ่อไม่ได้ไม่ได้ครอบงำนะคะแล้วก็ การปรึกษาเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่บอกนะคะถ้าถ้าพยายามจะจะเล่นจะหาเรื่องกันเรื่องนั้นมันก็มันก็อย่างนั้นนะคะแต่ความจริงมันไม่มีการครอบงำอะไรก็อย่างที่บอกไปว่าทุกคนก็ต้องเป็นตัวตนของตัวเองมีทีมของตัวเองมีความคิดของตัวเองมีคำปรึกษาจากทุกคนที่สามารถช่วยกันเพื่อจะได้ move ประเทศต่อแค่นั้นเอง
นอกจากนี้นะคะก็ยังพูดถึงเรื่องของความคืบหน้าละค่ะการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนที่พี่ทินบอกไปนะ
อืม อืม
ว่าค่อนข้างนิ่งแล้วนะคะเหลือแค่เรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งมันจะเสร็จเมื่อไหร่ ผู้สื่อข่าวถามแบบนี้นะคะคุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบว่าใกล้แล้วค่ะเพราะว่าตรวจมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แล้วส่วนสัปดาห์หน้าจะนำขึ้นทูลเกล้าได้เลยหรือไม่
อืม
หากฝ่ายที่ตรวจสอบตรวจสอบมาครบแล้วรายชื่อลงตัวแล้วเราก็จะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันละค่ะถ้ามันช้าการทำงานต่างๆมันก็จะช้าออกไปด้วยนะคะ
ถูก
ส่วนเรื่องของการลงพื้นที่วันนี้เนี่ยติดที่เรื่องของรัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบายก็อาจจะ
อ่า
ทำอะไรได้ไม่มากนะคะ
ถูก
ส่วนเรื่องของการเตรียมจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาขณะนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือในมุมของครม.ในเรื่องของตัวคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งและเดี๋ยวรอตรวจสอบแล้วก็รอนำขึ้นทูลเกล้าแต่ว่าอีกท่านหนึ่งนะคะที่ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ
ว่า
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการตรวจสอบเหมือนกับที่ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งพูดเลย
ก็พูดสอดคล้องกัน
ก็พูดสอดคล้องกัน
ว่า
และบอกว่าถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวกลางเดือนกันยายนนี้แหละก็น่าจะมีการแถลงแล้วก็จัดตั้งครม.ได้เรียบร้อยรอโปรดเกล้าลงมาก่อนทุกอย่างเตรียมพร้อมเอาไว้หมดแล้วนะคะซึ่งตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลมีเสียงอยู่ประมาณสามร้อยกว่านิดๆส่วนกรณีที่มีนักร้องร้องเข้ามาโดยเฉพาะตัวนายกเนี่ย คุณภูมิธรรมบอกว่าเขาอยากจะร้องใช่ไหมก็ให้เขาร้องไปร้องให้ถูกต้องก็ร้องไปแต่มั่นใจในตัวของเราเองว่าการทำงานเนี่ยอ้างอิงข้อกฎหมายจะทำงานอย่างเต็มที่ทั้งนี้ไม่เป็นห่วงว่าพรรคพลังประชารัฐจะเอาคืนเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเรื่องของประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญอันนี้คุณอ้วนภูมิธรรมพูดแบบนี้นะคะอืม
อืม ครับ
อืมคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยจะไม่พูดถึงความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์คงไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นที่พูดถึงมาอย่างต่อเนื่องเลย
อ๋อแน่นอน เมื่อวานนี้เองถกไม่เถียงเราก็ทำประเด็นนี้เหมือนกันใช่ไหมคุณสาธิตปิตุเตชะนะฮะก็คืออดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ก็มานั่งอยู่ในรายการเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ เออบางคนก็มีมุมมองว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดประชาธิปัตย์จับมือกับเพื่อไทย
นั่นน่ะสิ
สลายขั้วกันแล้ว
อืม
ฮะ
แล้วฐานเสียงค่ะโดยเฉพาะพี่น้องทางใต้ล่ะซึ่งเป็นฐานเสียงที่เรียกว่าแบบแน่นปึ๊กเลยของฟากฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยจะว่ายังไงชาวบ้านว่ายังไงบ้างต้องถามคนใต้ทางนู้นเนาะ
ฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมประชาธิปัตย์
ทางนั้นฐานเสียงเขาแน่นใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องพูดกันตรงๆนะคุณผู้ชมสมัยก่อนน่ะปึกกว่านี้
อืม อืม โอ
อ่ะ
้
สมัยก่อนเนี่ยปึกกว่านี้
อืม
สอดคล้องกับที่คุณสาธิตพูดเมื่อวานนี้แล้ว
อืม
อืม
คุณสาธิตทำนายไปเลยนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ในเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยคะแนนเขาบอกไม่ถึงสิบอ่ะสส
โอ้โห
บางคนก็
ท่านทำนายไว้นะอันนี้คือผมไม่ได้พูดนะท่านทำนายบอกว่าไม่ถึงสิบ
เออเออ อืม
ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ที่มีอยู่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
แล้วก็พูดมาอีกบอกว่าประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์ไหม
อืม
คำนี้ก็ถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะยิ่งบอกว่าโอ้เป็นปรากฏการณ์เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์จับมือกันต้องมาดูความเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันหน่อยนะทางด้านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณนฤทธิ์
อืม
ขำนุรักษ์เนี่ยเดินทางไปที่ตึกชินวัตรสามนำรายชื่อคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคเนี่ยมาส่งให้พรรคเพื่อไทยนะคะคุณผู้ชมคุณนฤทธิ์บอกว่าได้รับมอบหมายจากคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นำรายชื่อมาสองคนที่จะเข้าร่วมรัฐบาล
ครับ
หลังจากเมื่อช่วงค่ำวานนี้ทางพรรคมีมติ สี่สิบสามต่อสี่ เข้าร่วมรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการจัดสรรสองตำแหน่งเสนอชื่อคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคให้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
และคุณเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรค
ครับ
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
อืมอย่างนี้ฮะอ๋อโทษทีครับเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์มียี่สิบสี่คือยี่สิบห้าเสียงครับโทษทีฮะโทษทีผมผิดเองยี่สิบห้าเสียงอ่ะยี่สิบห้าไม่ใช่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบห้าเสียงนะครับ
อืมอย่างนี้นะคะ ยี่สิบห้านะ
อ่ะแล้วซึ่งกระบวนการต่อจากนี้คืออะไรล่ะพอมีการส่งชื่อแล้วใช่ไหม ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคุณเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
กระบวนการต่อจากนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามขั้นตอนซึ่งมีความมั่นใจว่าทั้งสองรายชื่อจะไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติตามมาภายหลังแน่นอนส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ภายหลังที่พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยคุณนฤทธิ์ก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมาแล้วซึ่งมีกระแสเช่นนี้เกิดขึ้นทุกครั้งส่วนรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบเทอมหรือไม่ขึ้นอยู่ที่การทำงานอันนี้อันนี้มีเหตุผลถูกต้องไหมฮะ
อืม
อยู่ที่ทำงานแหละถ้าถ้าทำงานไม่ได้เข้าเป้า
ครับ
ไม่เข้าตาก็อาจจะอยู่ไม่นานถูกต้องไหมฮะแต่ทำงานเข้าเป้าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถูกต้องไหมครับ หากทำงานตามนโยบายได้และประชาชนพึงพอใจโอกาสที่จะอยู่ครบวาระก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ
อืมแล้วทีนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของอีกคนนึงค่ะไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าฉายาก็คือไฮโซสปอร์ตคลับนะคะแล้วก็เป็นแกนนำของกลุ่มชาวไทยหัวใจรักสงบเป็นอดีตแม่ยกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กแบบนี้คุณติ๊งต่างนะคะบอกว่ากรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้อยากจะฝากถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกท่านเลยนะบอกว่า
อืม ฮะ ฮะ ฮะ
กรุณาอย่าลาออกอย่าทิ้งพรรค
อืม
นักการเมืองมาแล้วก็เป็นไปคือเขาบอกว่านักการเมืองมาแล้วก็ไปหากเป็นคนไม่ดีเชื่อเถอะว่าเขาจะทนต่อแรงกดดันของคนไทยและสมาชิกพรรคไม่ไหวสักวันก็ต้องไปแล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าประชาชนโปรดช่วยกันจำหน้าคนทำลายพรรคให้หมดทุกคนต้องช่วยกันให้บทเรียนคนทั้งหมดที่รวมหัวกันทำลายพรรคทั้งหญิงและชายโอ้โห อันนี้คือยังไงคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากอดีตแม่ยกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อกี้พี่ปุ้มก็ถามไปว่า
อืม ฮะ
คนใต้เนี่ยคือภาคใต้เป็นฐานเสียงของประชาธิปัตย์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็มีการไปสอบถามเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเสียงก็แตกนะ
เสียงแตกเหรอฮะ
อืม
คือบางคนก็บอกว่าก็เห็นด้วยกับการที่จะไปร่วมเป็นรัฐบาลแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาก็อยากให้คนที่เขาเลือกไปเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีมาพัฒนาพื้นที่มาพัฒนาประเทศต่อไปแต่บางท่านที่อาจจะเป็นคอการเมืองเลยก็บอกว่าแปลกใจเหมือนกันไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้น
อืม
ลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ครับ
รู้สึกผิดหวังว่า มันเหมือนกับ มวลชนโดนหลอกประชาชนเป็นเป็นเหยื่อ ประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ ประชาชนอยู่นอกเหนือสมการนะครับ แสดงให้เห็นว่าการเมืองไม่ได้มองมอง มองประชาชนเป็นเป็นที่ตั้ง มีแต่คำอ้างเท่านั้นว่าทำเพื่อประชาชน
สรุปว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เอง ก็เป็นแค่วัฒกรรมไปแล้วตอนนี้นะครับแทบจะ เอ่อเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วนะฮะเราต้องการให้สสมาทำงานมาเป็นรัฐมนตรีมาพัฒนาพื้นที่ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับลืมไปเลย
อืม
นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าเห็นไหมความเห็นก็อาจจะมีกันคนละฝ่ายนะคะ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็เคารพในความเห็นที่แตกต่างกันนะ
อืม
เออแต่ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละ จะยังไงไม่รู้แต่ปากท้องของชาวบ้านนะสำคัญที่สุดอืม
ถูกครับ อ่ะแล้วความคิดเห็นของประชาชนก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับไม่ได้บอกว่ามันเป็นภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ทำให้เห็นนะฮะว่ามีความคิดที่ที่แตกต่างกันนะนี่คือประชาธิปไตยคิดต่าง
อืม
ค่ะ
กันได้นะครับคุณผู้ชมครับเคารพซึ่งกันและกันนะครับแต่อีกท่านหนึ่งสิครับไม่ได้คิดต่างไปกับ
อืม
คนก่อนหน้านี้คนก่อนหน้านี้คือใคร
อืม คุณ
คนก่อนหน้านี้คือคุณสิริโชคโสภา
อืม
อ๋อ
ที่เป็นอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
โพสต์ใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ คนนี้แหละครับโพสต์ก่อนแต่ที่ตามมาติดๆฮะลาออกจากประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันก็คือคุณพงศกร ลูกชายคุณอัศวินขวัญเมืองครับล่าสุดฮะคุณเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองลูกชายพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ผมตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นการลงสมัครครั้งแรกในชีวิตยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้รับความนิยมเหมือนแต่ก่อนแต่ในวันนั้นไม่ได้ลังเลเพราะเชื่อว่าหากได้รับเลือกตั้งหรือไม่ได้รับเลือกตั้งก็ตามก็ยังทำตามนโยบายตามความตั้งใจผ่านพรรคประชาธิปัตย์ได้ แต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ทำให้ผมมีความเชื่อมั่น ไม่เชื่อมั่นว่าการทำงานร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์จะทำให้ผมสามารถใช้ความรู้ความตั้งใจและความสามารถทำให้ประเทศนั้นดีขึ้นได้ ผมจึงขอยุติการร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
อื้อฮื
อืม ก็ถือว่าคุณพงศกรก็ต่อจากคุณสิริโชคเลยนะไม่รู้
อ
ครับ
ว่าต่อจากนี้เนี่ยจะมีแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่า
อืม
ไม่แน่ใจ
นะคะ
อืม
เออ
นะครับต้องติดตามฮะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้อย่างที่ผมบอกไปในรายการถกไม่เถียง
อืม
คุณสาธิตปิตุเตชะถูกต้องไหมครับส่วนอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์จักรภพเพ็ญแข
อืม ค่ะ
ก็มาสองมุมซึ่งเป็นการสนทนากันค่อนข้างที่จะให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
บางอย่างเห็นไม่ตรงกันแต่บางอย่างก็เห็นสอดคล้องกัน
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ต่อจากนี้ไปอย่างที่คุณผู้ชมหลายท่านบอกแล้วครับเอาละ จะยังไงก็แล้วแต่จะแบ่งเก้าอี้อะไรแบ่งแบ่งไปเถอะ
อืม
ประเทศขอให้เจริญขึ้นได้ไหมในข้างหน้า
อืมอืม
ปากท้องของเราให้มันมีเสถียรภาพมากขึ้นได้ไหม
อืม นะ
หิว
หิว หิว
พรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกินเนี่ยประชาชนปากท้องนี่สำคัญที่สุดเลย
สำคัญ อืมสำคัญ
อืม
นะฮะก็ต้องให้เวลาในการดูต่อไปในวันข้างหน้านะครับ
สำคัญ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ